ให้เต็มที่ครับ เพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันด้วยก็รู้กันดีครับ
สวัสดีครับวิวครับ
เลยครับ
อ่ากลับเข้าค่ายนานยังเนี่ย
ครับ ก็สักพักแล้วครับ
ได้ประมาณกี่วันแล้ว
สี่ห้าวันครับ
โอ้ก็มาทำร่างกาย
ครับ
มีรายการแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมต้องเจอกับคมเพชร
ครับ
นะครับวันที่สี่ที่ราชดำเนินเป็นไงบ้างการเตรียมตัวไฟต์นี้ห้าวันที่ผ่านมา
ใช่ครับ ก็ผมไม่ได้หยุดไปเลย ผมก็มีวอร์มร่างกายตลอด
อืม
ใช่ครับ
คือกลับไปอยู่ที่จันทบุรีอะครับ
ใช่ครับ
ไปทำอะไรบ้างอะ
ก็ช่วงแรกๆก็จะขายทุเรียนครับ
ไปขายทุเรียน
ใช่ครับ
อ๋อไปเก็บทุเรียนไปแบกทุเรียนก็ได้ออกกำลังกายเหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วก็วิ่งวิ่งไป
ก็วิ่งด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วเตะกระสอบอะไรได้เตะบ้างไหม
ได้ครับ
ก็ได้เตะกระสอบนะครับแล้วน้ำหนักอะเป็นไงบ้างน้ำหนักขึ้นไหม
ใช่ครับ ก็นิดนึงครับ
นิดนึงขึ้นประมาณกี่โล
ใช่ครับ <laughs> โลโลสองโลครับ
อ๋อบอบอ
ครับ
ใช่ไหมแล้วมาชั่งล่าสุดประมาณเท่าไหร่ตอนเนี้ยปล่อยๆเต็มที่กิโล
เออประมาณหกสิบเอ็ดครึ่งหกสิบสอง
ประมาณหกสิบสองเต็มที่
ครับ
รอบเนี้ยต่อยกับคมเพชรน้ำหนักร้อยยี่สิบห้า
ครับ
เป็นไงน้ำหนักนี้นี่คิดว่าคุมเยอะไหมครับ
ก็ธรรมดาครับ
ธรรมดา
ใช่ครับ
ก็น่าจะประมาณสักสี่โลได้ไหม
ห้าโลกว่า
อ๋อโหห้าโลเลยเหรอ
ใช่ครับ
ก็แต่ห้าโลนี่ธรรมดาสำหรับเรา
ครับ เดี๋ยวซ้อมไปก็ลงครับ
อืมตอนนี้ก็เริ่มซ้อมเดี๋ยวมันก็จะลงไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงเวลาคุมจริงๆก็น่าจะประมาณสามโลกว่าเกือบสี่โล
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
ใช่ครับ
นะครับแล้วการเจอคมเพชรเนี่ยวิวหนักใจอะไรไหมน้อง
ไม่หนักใจครับ
เขาน้องเขาแข็งแกร่งนะ
ใช่ครับ น้องเขาแข็งแรงครับ
อืมแล้วเขาก็ต่อยระดับพระจันทร์ฉายมาแล้วด้วย
ก็ ใช่ครับ
เขามีจุดไหนน่ากลัวบ้าง
ก็ มีลูกแข็งแรงครับ ลูกตื้อ ลูกขยันด้วย
อืมคือเขาก็เดินไม่หยุดอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วิวเจอมวยทรงนี้วิวกลัวไหมฮะ
มัน
ถนัดไหม
มันก็ต้องดึงเขามาต่อยในเกม ในเกมเราครับ
อืม
ก็ต้องดูการต่อยดูบนเวทีอีกทีนึงครับ
อืมคือเราเนี่ยทรงฝีมืออยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคือถ้าเราไปบู๊ไปแลกกับเขาตรงๆนี่อาจจะเสียเปรียบหน่อย
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นจังหวะสองอะไรเงี้ยอาจจะเข้าทางเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม ฉะนั้นเราก็เล่นฝีมือแน่
ใช่ครับ
นะครับปีนี้วิวอายุเท่าไหร่แล้วครับน้อง
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
ใช่ครับ
นะครับอ่ะถ้าคมเพชรดูอยู่อยากจะบอกอะไรคมเพชรบ้าง
ครับ ก็ให้เต็มที่ครับ เพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันด้วยก็รู้กันดีครับ
โอ้เราเคยไปซ้อมกันที่ไหนอ่ะ
ศิษย์สารวัตรเสือครับ
อ๋อวิวเคยไปเก็บตัวที่นั่นด้วย
ใช่ครับ
นานไหม
ก็ไฟล์หนึ่งครับ เคยไป
อ๋อเคยไปเก็บตัวไฟต์เดียว
ใช่ครับ
ใช่ไหมโอ้ตอนนั้นน้องยังเด็กๆกันเลยเนี่ย
ใช่ครับ
นะครับก็รู้กันรู้ทางกันดีตอนนั้นปั้มใครชนะ
<laughs> ก็พอๆกันครับ
<laughs> พอๆกันนะครับก็รู้ทางกันเป็นอย่างดีแหละ
ใช่ครับ
นะครับแต่น้องก็พัฒนาขึ้นมาขอดูเนื้อตัวล่าสุดหน่อยได้ไหม
ใช่ ครับ
เอ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ครับ โอ้ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ
ได้ออกกำลังตลอดนะครับอ่ะฝากอะไรแฟนๆครับวิว
ใช่ ครับก็ฝากแฟนมวยนะครับช่วยเชียร์ด้วยครับวันที่สี่นี้ครับ
อืมครับมวยกลับมาแล้วเนาะ
ครับ
นะครับ ก็มีรายการเลยครับวิวครับ ใครเป็น เอฟ ซี วิวก็ให้กำลังใจกันได้ เจอกับคมเพชรครับ